โอ้ วันนี้มี
อันนี้มันเป็นของผู้หญิงนี่เป็นของผู้ชายค่ะ
เหรอคะ
นี่ของผู้หญิงของฉัน
อ๋อสตี้จะมารีวิวสองอย่าง อ่ะนะเจี๊ยบต่อไปอ่ะ เวลาจะเพิ่มเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ก็คือแบบว่า สติกเกอร์อ่ะ แบบว่าแบบอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาดูนะอันนี้จะเป็น teaser ตัวอย่างใช่ป่ะให้เขารู้ว่าคลิปเราอ่ะ จะเป็นอะไรใช่ป่ะ เพื่อให้เพิ่มความน่าสนใจอ่ะ นะเจี๊ยบก็สมมุตินะของพลอยจะใส่เป็นอันนี้ไป
ขายค่ะ
ขายอะไรคะ เดี๋ยวจะเอาอันนี้ก็ได้
ขายค่ะ
ขายอะไรคะ เอานี้ดีกว่า
ขายค่ะขายขายค่ะ
ขายอะไรคะ
มันมีแบบหลากหลายเนี่ยเห็นไหม
เอา
เดี๋ยวจะเอาเป็นอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวนะ อืม โอ้ยเหลือ
อะไรบอยทำไม
เนี่ยอันนี้ก็ได้เนี่ยเห็นไหม
ขายอะไรคะ
ขายค่ะ
ขาย
ขายค่ะ
เนี่ย
ขาย
ขายค่ะ
มันมีแบบว่า
ขายอะไรคะ
เพิ่มความน่าสนใจความน่าดึงดูดเฉยๆอะ
เอา ขายค่ะ
ขายอะไรคะ
เอาใช่ไหม อย่าเพิ่งเอานี้นะ สมมุตินะ อ่ะ แล้วทีเนี้ย จะเพิ่มเอฟเฟกต์ใช่ไหม นี่นะ จะเพิ่มเอฟเฟกต์ เดี๋ยวนะความงงว่ะ อันนี้ที่พลอยทำไว้น่ะ อันเนี้ย ไอเนี้ยทำไว้ปิดคลิปนะ ให้ดู
หากน้องๆ หนูๆ เมื่อดูคลิปนี้จบแล้ว มีพลอยรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองแม่ลูกได้ทำคลิป สนุกๆ น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยจ้า
เจนตี้ตี้และสตอรี่
บ๊ายบาย
บา ย
อ่ะ อันเนี้ยเห็นไหมอันนี้จะเป็นปิดคลิป save ไว้ก่อน เพราะน่าจะลืม save รีไปได้นะ รีไปก่อน เดี๋ยว save ไปก่อนเพราะลืม save มีความเช็คเงิน มีความเช็คเงินไปอีก อ่ะพอ save แล้วใช่ปะ อ่า อันนี้ใช่ไหมที่พลอยทำอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพลอยเพิ่มนี้ก่อน เพิ่มอยู่ท้ายคลิป
เงินคงเหลือทำไมมันมันเขียนว่าสามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด
อาจจะรู้ไหมอ่ะ
คือมันบวกผิดหรือยังไงเนี่ย
น้อยลงหรือเพิ่มขึ้น มันน้อยลงหรือมันเพิ่มขึ้น
เออมาแล้วมันมา พอนี้เจ๊โอน
แม่ก็เปิดดูในธนาคารดิ
บายบาย
อันนี้นะ อันนี้คือจบคลิป
หากน้องๆ หนูๆ เมื่อดูคลิปนี้จบแล้ว มีพลอยรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองแม่ลูกได้ทำคลิป สนุกๆ น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยจ้า
เจนตี้ตี้และสตอรี่
เห็นไหม
บ๊ายบาย
บา ย
อันนี้คือจบคลิปนะ นะเจี๊ยบก็อย่าลืมบอกให้เขากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะจ๊ะ อ่าอ่าอันนี้จะเป็นเพิ่มเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์นะ เอฟเฟกต์อ่ะ คือตัวนี้สติกเกอร์ เสร็จแล้ว สติกเกอร์ตรงนี้นะเจี๊ยบกดไปเลย เนี่ยนะนะเจี๊ยบจะเห็นเนี่ย อันที่หนึ่ง เนี่ย มันจะมีเป็นพวกแบบว่า บล็อก vlog vlog ก็คือเป็นพวกแบบว่า กดไลค์ กด subscribe นี่แหละตรงเนี้ย ไม่ต้องใช้หรอก เพราะส่วนมากก็ไม่ใช้ นอกจากจะเพิ่มความน่ารักนะเจี๊ยบไม่ได้น่ารักนะเจี๊ยบไม่ต้องทำ อันนี้ให้ให้ให้ใช่ไหม
สวัสดี
ให้ให้เนี่ยเพิ่มความน่ารัก นี่นี่นี่สวัสดีจ้า ให้นะเจี๊ยบไม่ต้องทำหรอกนะเจี๊ยบไม่ได้ทำคลิปแนวใสๆอ่ะ นี่ เริ่มนะเจี๊ยบอยากให้มันเริ่มตรงไหนนะเจี๊ยบก็กดมา เห็นไหม เริ่มจากตรงนี้กดเข้าไปเลยเนี่ย เห็นไหม Hi เนี่ยเห็นไหม Hi แล้วก็กดไป
ซันตี้ค่ะ
แซนตี้อะไรคะ
ที่ดีแล้วค่ะ
แซนตี้
อ่ะ กดไป กดไป นี่นี่อันเนี้ยนะนะเจี๊ยบก็ดูว่านะเจี๊ยบตรงไหนอยากให้มันน่าสนใจเนี่ยเนี่ยเห็นไหม template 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 นี่ก็คือเพิ่มเอฟเฟกต์แบบ
ว้าว
เดือดเดือดแล้วก็รูปไฟใช่ไหม
เปิดให้นะคะ ว้าว
หรือจะแบบว่า
เปิดให้นะคะว้าวว้าว
เย้ไหนตื่นอ่ะเห็นไหม ก็ดูว่า
ว้าวว้าวว้าว
อันไหนมันเหมาะสม อันนี้ก็ได้อ่ะอันเนี้ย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 เหมาะสมอยู่
เปิดให้นะคะ
ก็เอาที่ว่านะเจี๊ยบอยากให้มันอยู่ประมาณไหนกี่นาทีกี่วิ เอาประมาณนี้แหละเอาประมาณนี้แล้วก็สิ้นสุดแค่ตรงนี้ เห็นไหมเห็นไหมสิ้นสุดที่ตรงนี้เนี่ยกดไปเลย แล้วก็เสร็จสิ้นนะเจี๊ยบก็ดู
เปิดให้นะคะ
ค่ะ
แล้วเนี่ยเทคนิคเล็กๆน้อยๆก็คือน้าเจี๊ยบจะรู้เลยว่า ถ้าน้าเจี๊ยบใส่เอฟเฟกต์ตรงเนี้ย เอฟเฟกต์สติกเกอร์ตรงเนี้ย มันเหมาะสมที่จะใส่เป็น เอ่อ เอฟเฟกต์เสียงตรงไหน อย่างแบบใส่เอฟเฟกต์เนี้ยก็จะมีว้าว เห็นไหมไหนวะ เนี่ย แล้วก็มาเอฟเฟกต์เสียง เอฟเฟกต์เสียงตรงนี้ เนี่ยเห็นไหม นี่เลย ย้ายมาตรงนี้ เห็นไหมเห็นไหมไปดูนะ เดี๋ยวมามีเปิด
เห็นไหมเห็นไหม
ว่าย
เดี๋ยวมามีเปิดให้นะคะ
ค่ะ
เนี่ยเนี่ยน้าเจี๊ยบก็เลื่อนก็ฟังไปเรื่อยๆว่าตรงไหนน้าเจี๊ยบอยากใส่เอฟเฟกต์อ่ะ
เอาอะไรไปใส่ตู้เย็น
โอ้ยแม่
เดี๋ยวนี้อันนี้อันนี้วีนเยวอนอันนี้ไม่เกี่ยวอ่ะเดี๋ยวอันนี้เสียงเยวอนแทรกเข้ามาเราก็ตัดทิ้งเอามา
ด้วยนะคะเขาจะไวมากเลยเดี๋ยวมันไม่ได้ไหวด้วยนะ
อันนี้ฮะอันนี้ใช่ไหมพออยากใส่ไหนนะช็อตเด็ดกาใส่มาเลย
โอ้ยดิโอ้ยดิ
เนี่ยเห็นไหมจะใส่ไปเนี่ยเห็นไหมอันนี้นะพอจะสั่งห้ามว่าห้ามเล่น
นะคะเป็นเด็กห้ามเล่น
เห็นไหมห้ามห้ามเล่นกรรไกรใช่ไหมเจ๊มาใช่ไหมนะเจ๊มาหาตรงนี้ไอเนี้ยมันจะเป็นอันที่สามอะเกี่ยวกับกรอบกรอบเนี่ยเห็นไหมกรอบหัวใจ
เป็นเด็กห้ามเล่นกรรไกรนะคะ
กรอบหัวใจ อันนี้จะเป็นกรอบแบบกรอบคลิป
เป็นเด็กห้ามเล่นกรรไกรนะ
อันนี้นะเจ๊ไม่จำเป็นไม่ต้องใช้นะส่วนมากจะใช้คืออันแรกกดเข้าไปใช่ไหมอันแรกไหนนะเราจะมีลูกศรตกใจเนี่ย
เป็นเด็กห้ามเล่น
เนี่ยลูกศรตกใจใส่ไปเลยเนี่ยลูกศรตกใจเนี่ยนะเจ๊ก็ดูเนี่ยไอ เอส เอ็ม เอส มันก็จะมีแบบกด subscribe เนี่ยก่อนจบคลิปเนี่ยเจี๊ยบต้องใส่นะกด subscribe เนี่ย diary อ่ะ diary ไม่ต้องใช้นะอารมณ์ที่เราต้องใช้เนี่ยคืออารมณ์
เร็วๆทำไมเนี่ย
เอฟเฟกก็ได้เนี่ยเอฟเฟกต์ได้เหมือนกันเนี่ยนะเจี๊ยบก็เลื่อนดูว่านะเจี๊ยบอันไหนอันไหนเหมาะสม
อืม
เนี่ยอันไหนเหมาะสมที่นะเจี๊ยบจะใช้เนี่ยเจี๊ยบก็ดูเอาเนี่ย
อืมเดี๋ยว สามสิบเอ็ดเดือนแปดหกสี่วันที่หนึ่งเจ็ดสามสิบสี่ตารางจะ
เนี่ย น้าเจี๊ยบก็ดูว่าอันไหนมันเหมาะสมนะเจี๊ยบก็เลื่อนดูเรื่อยๆเนี่ยว่าน้าเจี๊ยบจะใส่ตรงไหนถึงจะสมเหตุสมผลเนี่ยเนี่ยก็เลือกเอาทำไปเรื่อยๆมันก็ไอ้นี่เองแหละมันก็จะไม่มีเออมันไม่มีนะกากบาทอะ
ทำไมมันเหมือนกับของเมียบริษัท
เอาเดี๋ยวนะแป๊บนึงแม่
เออมันไม่มีกลางบาทช่างมันเอาแค่นี้แหละเนี่ย
เป็นเด็กห้ามเล่นกันไกลนะคะ
ค่ะ
อ่ะอาจารย์ก็ใส่เอฟเฟกต์ไปอยากใส่ตรงไหนก็ใส่เนี่ยใส่ไปเรื่อยๆ จนจบคลิปใช่ไหมเนี่ยจะให้ดูจบคลิป จบคลิปคือตัวนี้อันนี้ก็ยาวไป นี่นะ มันไอตี้มันจะปิดคลิปแล้วใครดู
ว้า อิ่มแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
เอามา
โอเคค่ะ
หรือถ้าน้าเจี๊ยบแบบคลิปมันยาวแล้วอยากจะรีนะรีคลิปก็ได้นะ เนี่ยเห็นไหม รีคลิปเนี่ยเห็นไหมเอฟเฟกต์อะ เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์นะ เอฟเฟกต์เนี่ยเอฟเฟกต์เห็นไหม เดี๋ยวให้
โฆษณานานรำคาญเบิ่งนานเกินโฆษณา
เอฟเฟกต์อย่างเงี้ยพอจะไปเอาประมาณหนึ่งจุดห้ามันจะได้
ผัดกับพริก
พลิกเนี่ย
ค่ะที่มันเผ็ดได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะเอาไก่ด้วยนะคะค่ะไก่ก็มีจ้ะได้เลยจ้ะเอาเลยค่ะเอาไก่กับฮอทดอกแล้วก็ไข่
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม กดไปหนึ่งจุดห้าน่ะ เนี่ย
ต้มไก่เหรอคะ
น่ะ ก็ใส่ไปเรื่อยอาจจะจบคลิปจบคลิปนะ จบคลิปเนี่ยคือตัวนี้เดี๋ยวเขาดูไอตี้มันจะปิดคลิปแล้ว
ไม่ปิด
อ๋อยังไม่ปิดเลยค่ะ เลยนะคะคุณเจ๊
ค่ะ
ค่ะ มาปิดคลิปกันเลยค่ะเจ๊
ไม่ค่ะ
อย่าลืม
กดไลค์ กดไลค์กดแชร์
เนี่ยนะเห็นไหมกดไลค์นะเจี๊ยบเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม สติกเกอร์เนี่ยเห็นไหมโปรโมทไอโปร
มันให้ไปเปิดโทรธนาคารไหนคอยยังไม่ได้เลย
โอ้ธนาคารยังไม่เปิดเลยเห็นไหมเนี่ยกด subscribe เนี่ย
ไลค์
นะเจี๊ยบก็เอาขึ้นมาไว้ตรงนี้ก็ได้เพื่อความสวยงามเนี่ย เอาเป็นใหญ่ๆเลยเขาเห็นเลย กดไลค์เห็นไหมไอ้กด subscribe กดไลค์กดไลค์นี่กดไลค์เนี่ยนะเจี๊ยบก็เลื่อนมันจะอยู่ตรงนี้ ไอ้กดไลค์มันอยู่ตรงไหนวะ เอส เอส ไอ้อยู่ตัวอันที่สองเนี่ย S N S เนี่ยเห็นไหมเราอยู่อันที่สอง นะเจี๊ยบก็เลือกดูนะเจี๊ยบไว้ได้ไหนพอชอบอันนี้ผมก็จะเอาอันนี้ไหนเห็นไหม
ไลค์
เนี่ยกดไลค์ไหนเห็นไหม ลองดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยดู
ไลค์กดแชร์ กด
โอ้ยไม่เห็นเลย
subscribe
อันเนี้ยอันเนี้ยนะเจี๊ยบก็ให้มันจนจบเลยก็ได้เนี่ย ถึงนี่ก็ได้ถึงถึงถึงนี่ถึงนี่ถึงนี่ เนี่ย ทั้งคู่ให้มัน จนจบถึงนี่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  ไหนนะ แล้วก็ เพิ่มเพิ่มที่น่าสนใจแล้วเจี๊ยบเพิ่มนี้ก็ได้ Facebook กับ Facebook ถ้าน้าเจี๊ยบอยากฝากแฟนเพจนะเจี๊ยบอะ มันจะมีตรงนี้ เห็นอักขระรูปตัวทีไหมนะเจี๊ยบกดไปใช่ไหมนะเจี๊ยบเห็นเขาว่าฉลากอันที่สองไหม นะเจี๊ยบกดไปเนี่ยมันจะขึ้นอันนี้ใช่ไหม
ไลค์กดแชร์
นะเจี๊ยบก็ทำการแตะสองครั้งเนี่ยมันก็จะขึ้นสีขาวนะเจี๊ยบก็พิมพ์ไปว่า เจ๊ เจี๊ยบ เทยเท่า เรียบร้อย เนี่ยเขาก็จะรู้แล้วว่าน้าเจี๊ยบมีแฟนเพจน้าเจี๊ยบก็ไปใส่ตรงหัวตรงไหนก็ได้เนี่ย ว่า อย่าลืมฝากกดแฟนเพจไว้มาคุยกันอะไรเงี้ย นะคอยดูนะ
ไลค์กดแชร์
น้าเจี๊ยบก็เอาไปจนจบเลย จนจบนี่จนจบจนจบเลยอะ แล้วเจี๊ยบก็บอกว่า ฝากแฟนเพจ เจ๊เจี๊ยบเทยเท่าด้วยนะ ไว้มาพูดคุยกันได้ หรือแนะนำ คลิปอะไรกันได้ว่าอยากให้ให้เจ๊เจี๊ยบทำคลิปแนวไหนลักษณะยังไง แนะนำได้จ้าบอกเงี้ย
กดแชร์ กด
โอ้ยไม่เห็น
subscribe
เห็นไหมเนี่ย
เลย เอาใหม่
แล้วน้าเจี๊ยบก็บอกว่า
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดกระดิ่งน้าเจี๊ยบมันกดกระดิ่งได้แต่ของพลอยมันกดกระดิ่งไม่ได้น้าเจี๊ยบก็เพิ่มกระดิ่ง กระดิ่งอยู่ตรงนี้นะอันแรกอะ อยู่ตรงอันที่สอง เอส เอ็ม เอส เลยเนี่ย เห็นไหมกระดิ่งอะเห็นไหมรูปกระดิ่งเนี่ย
ไลค์
กดกระดิ่ง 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 อ่ะกดกระดิ่งไปเลยเนี่ยเอาเอาไว้ตรงกลางเนี่ยอ่ะ จนจบเนี่ย จนสุดนี้ฮะ เห็นไหมน้าเจี๊ยบก็จะเห็นละ
ไลค์กดแชร์ กด
โอ้ยไม่เห็นเลย
subscribe
เอาใหม่อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราใจให้สตินะคะ bye bye
มั่ว
เห็นไหม แต่น้าเจี๊ยบไม่ต้องเอาใหญ่ขนาดนี้ก็ได้
หากน้องๆ
เพราะมันเดี๋ยวไม่เห็นหน้าน้าเจี๊ยบ อันนี้ก็ถ้าอันนี้ก็ไปเพิ่มพื้นหลังได้นะ เห็นไหมพื้นหลัง ให้เป็นสีสันอะมันจะได้ไม่ดำเห็นไหมเขาจะเพิ่มสีสันเนี่ย แล้วน้าเจี๊ยบก็ไปเพิ่มนี้ก็ได้นะ เออสติกเกอร์เพิ่มไปอีก กดเพิ่มไปดิรออะไรล่ะ เนี่ยเห็นไหมเห็นนะ อันไหนนะ สติกเกอร์ไหนกดไลค์ กดไลค์นี่ กดไลค์เนี่ยเห็นไหมเนี่ย กดไลค์เนี่ย แต่เจ๊ไม่ต้องใช้ตัวนี้ก็ได้ หรือนะเจ๊จะไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่ เนี่ยกด subscribe เนี่ย กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กระดิ่ง กระดิ่ง โอ้ย กระดิ่งสีนี้ไม่สวย กระดิ่ง กระดิ่ง
หาก
กดกระดิ่งนะเอาไปวางวางไว้ ไปแปะไว้ เนี่ยน้าเจี๊ยบก็วางอันไหนสวยก็วางไว้ แล้วเจี๊ยบก็จะมาพิมพ์ตรงนี้ก็ได้นะ thank you นะ แล้วเจี๊ยบก็เลือกเอานะเจี๊ยบได้ไหน เนี่ยมันจะมีตัวอักษรให้เยอะแยะเลย
หากน้องๆ
เนี่ย thank you ก็ thank you T H A N K thank you นี่นะ นี่ใส่ตรงนี้ก็ได้อะ แล้วถ้านะเจ๊ยบจะให้มันไปสุดสุดจนจบนะเจ๊ยบก็ให้จนจบ แล้วก็สติกเกอร์ก็ จนจบ อันนี้ก็จนจบ อันนี้ก็จนจบนะใครดูนะ
หากน้องๆ หนูๆ เมื่อดูคลิปนี้จบแล้ว มีพลอยรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองแม่ลูกได้ทำคลิป สนุกๆ น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยจ้า
เจนตีตีและสตอรี่
บ๊ายบาย
บา ย
อันนี้อย่าสอนทำวิธีทำอ่ะ อ่าเห็นไหม สาวของพลอยอ่ะเนี่ยนัดเจี๊ยบก็ใส่ไปในเอฟเฟกต์อ่ะ เนี่ยเห็นไหม มันจะมีอันนึงอ่ะ อันที่พลอยทำไว้อ่ะ อันไหนวะ อันไหนวะ เอออันนี้ อันนี้ อันนี้เหรอ ดูก่อนใช่ปะ ไม่ใช่ดิ เอออันนี้ อันนี้ อันนี้ จะให้ดูอันเนี้ย คลิปเนี้ย ที่พลอยทำไว้แล้วอ่ะ ง่วง โหลดนานจัง